สวัสดีค่ะ วัฒนายนต์แคร์ดูแลด้วยใจค่ะ วันนี้นะคะเป็นคลิปที่เราออกเยี่ยมลูกค้าอีกแล้วค่ะ วันนี้เรามาที่
ค่ะ บ้านห้วยเตย อำเภอภูผาม่านจังหวัดขอนแก่นค่ะ
ภูผาม่านจังหวัดขอนแก่นนะคะ วันนี้เรามาทำคลิปรถสามล้อแชมป์นะคะ รุ่น
Giant ร้อยห้าสิบค่ะ
Giant หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ
ค่ะ
ตอนนี้ดูรอบๆนะคะ เราอยู่ที่ธรรมชาติมากๆเลย เป็นเขา มีไร่นา
มี
สำเอ่อไร่
ไร่
ไร่มันสำปะหลังนะคะตอนนี้เราอยู่ที่เอ่อไร่ของคุณพ่อคำเบ้านะคะซึ่งเป็นลูกค้าของเรานะคะ
มันสำปะหลัง ค่ะ คุณพ่อ ใช่ค่ะ ค่ะ
คุณพ่อคำเบ้านี่ซื้อรถกับเรา
ประมาณสองปีสองปีกว่าๆแล้วค่ะ
ประมาณสองปีนะคะ
ค่ะ
วันนี้ได้โอกาสเรื่องงามยามดีนะคะ
วันนี้
เรามาเยี่ยมคุณพ่อคำเบ้านะคะ เดี๋ยวเราไปคุยกับคุณพ่อคำเบ้าดีกว่านะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับครับ
คุณพ่อคำเบ้านะคะ
ครับ
ซื้อรถจากเราไปเป็นเอ่อสองปีแล้วเนาะ
อืมสองปีครับ
คุณพ่อใช้งานยังไงบ้างคะแต่ละวัน
ก็เอาไปแจกข้าวแจกมันไปขายนั่นแหละ
อืม
มีแต่รถคันเดียวนี่
ค่ะ
<laughs> รถมันแรงมันแจกข้าวแจกมันได้หมดเอามาใช้งาน
อืม แล้วระยะทางไปกลับวันหนึ่งจากที่บ้านเนาะ แล้วก็จากที่ไร่เนี่ย
ครับ
ไร่มันของคุณพ่อน่ะ
ก็ไม่เกินคันถ้าเบากันดีๆก็สิบโลแต่มันไม่ถึงสิบโลสามสี่โลนี่แหละแต่มันทางโค้งมันเลยคือไกล
อ๋อ อืม ค่ะค่ะ
<laughs> ถ้าไปลัดนี่นี่ถ้าเขาทำทางลัดจะไปโลก็กว่าถึงบ้านแล้วนะ
อ่า
มันไม่ไกล
ใช้งานคนเดียว
คนเดียวมันเลยวิ่งไป
รถเป็นยังไงบ้างคะ
ดีอยู่รถก็ได้
ประหยัดน้ำมัน
ประหยัดน้ำมัน <laughs> เออกลุ่มมันใส่งานครับ
อืม ค่ะเพราะว่าประหยัดน้ำมันเนาะ
ประหยัดน้ำมัน
ค่ะ
แต่กลุ่มมันถึงมันรถมือเดียวมันพ่อใส่คนเดียวมีคนขับด้วย
อ่า
มันเลยทน
ค่ะ เดี๋ยวฝากคุณพ่อบอกหน่อยค่ะ ถ้าสมมติมีคนที่อยากใช้สามล้อแชมป์เหมือนคุณพ่อนะคะ
ครับ
พ่อจะแนะนำ
แนะนำเขายังไง
อืม แนะนำว่ามันใช้ดีเอารุ่นไหนรุ่นไหนมันมีหลายรุ่นที่บอกเขา
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เออเอารุ่นของเราก็ได้รุ่นแบบอย่างยายเสือออกนั้นมันรุ่นแบบว่าไม่ไม่ถึงของพ่อ
อืม
มันราคาหกหมื่นนี่มันแปดหมื่นมันแพง
ซีซีต่างกัน ซีซีต่างกันนะคะ
เออที่ใช่กันอันหนึ่งหกหมื่นหนึ่งแปดหมื่นเนาะ
ค่ะ
มันแพง
แต่เป็นแชมป์เหมือนกัน
เหมือนกันแต่มันคนละรุ่น
แชมป์
ค่ะ
มันเป็นรถเล็กรถคันได้น้อยของยายเสิร์ชไว้ที่อยู่ตรงประตูโรงเรียนขี่อันไหนขี่ผ่านมานิดเดียวก็เห็นจอดอยู่
ค่ะ อ่า ค่ะ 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 ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจรถสามล้อแชมป์นะคะ ร้านของเรานะคะ ตั้งอยู่ที่อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นนะคะ สามารถเข้ามาทดลองขับฟรีได้นะคะ เรามีตั้งแต่รุ่น อ่า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี นะคะถึง
ใช่ค่ะ ถึงร้อยห้าสิ
ร้อยห้าสิบ ซีเลยนะคะ
ค่ะ รับส่งจะรับจะส่งทั่วประเทศนะคะ
ใช่ค่ะ เรามีบริการส่งทั่วประเทศเลยนะคะ อ่า ถ้าใครอยากสอบถามข้อมูลนะคะ โทรมาได้ตามเบอร์โทรด้านล่างนี้นะคะ ศูนย์ สี่ สาม สาม หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า นะคะ แล้วก็เบอร์ฮอตไลน์นะคะ ศูนย์ แปด ห้า แปด ห้า สาม เจ็ด หก แปด ห้า ค่ะ เรามีแอดมินรับสายตลอดเลยค่ะ แล้วสำหรับคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเราขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าว่าเราจะไปเยี่ยมบ้านลูกค้าที่ไหน ยี่ห้ออะไร ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้
สวัสดี
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ <laughs>
บ๊ายบาย